สวัสดีครับผม เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยที่กำลังติดตามชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ ในตอนเย็นๆอ่ะนี้ก็จะพามาติดตามอาจารย์อีนะฮะ สหหวยยังเจ้าตำรับพระเจ้าห้าพระองค์นะฮะ เดี๋ยวสวดคาถา นะได้มาสามงวดแล้วแต่ปู่เยี่ยมไม่ได้ลงงวดนี้ก็ได้มาจังๆนะเอาลงแล้วก็ได้เจ็ดหนึ่งยังเดี๋ยวจะไปสื่อถามดูนะอ่ะอยู่ในสายอยู่แล้วครับผม
ครับ
อ่าสวัสดีครับอาจารย์อี
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ของปู่เยี่ยมพารวยทุกทุกท่านครับ
อ้าวเปิดหน้ากล้องซะหน่อยอ่าพอได้ครับ
ครับแล้ว
เป็นยังไงได้ยินข่าวว่าเขาโรงพยาบาล
สวัสดีครับ โอ้ยแผลติดเชื้อพ่อ
อ่า
เหยียบไปทางพลาสติกร่างแผลบ่ถูกต้อง
อ่า
ขาบวมขาบวมไปหาหมอหมอเพิ่นเป็นเนี่ยฉีดยาแล้วแล้วก็เลยเขาเลยจ่อ
เออ
พอจ่อหาหนองมันบ่มีหนองจ่อฉีดมารักษาแผลเอา
เออใครใครเนี่ยหรอวะบัดนี้
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วดีขึ้นแล้ว
อ่า
ยังไปได้มาได้แล้ว
ไปได้มาได้แล้ววะที
ไปได้มาได้แล้ว
อ่า
ลงมายามพอดที่เรา
เอาเอาโชคลาภบ่ได้ลงมาหลายงวด
อันวันนี้ จุดเทียนไหว้พระ สวดมนต์ไหว้พระ
เออ
เทียนดอกสองเทียนดอกที่สองเป็นน้ำตาเทียนเทียนดอกเป็นเลขโป๊กลงเอา ว่าสิเราบ่เห็นบ่ได้เห็นเทียน มันน้ำมนต์เด้ตั้งไว้ทั้งหาดพระ
เออ
ไม่ไปไม่มาไม่มาไม่ไปไม่วัดทั้งหาดอกแล้วดอกแรกกันเป็นเลขขาเกี่ยวกันลงคงอยู่คือพญานาค เอ้าบ่เก้าหากะหาเก้าได้สอง
เอา
ตัวนี้ละ
จุดเทียนวะที
จุดเทียนไหว้พระจุดเทียนสวดมนต์ไหว้พระนี่ละหาดอกคือเก่าเนี่ย งานพระเจ้าครับ
เออ จุดเทียนไหว้พระ
น้ำตาเทียนมันมันเป็น
โอ้น้ำตาเทียนมันมันหยดลงมานี่มันเป็นตัวเลขเลยวะที
เลขล้นลง อ๋อตกลงมาเป็นตัวเลขเลยตกลงมาเป็นเลขเก้ามองกล้องเอาเกลือเจ็ดไว้เนี่ยมันนี่มาเป็นขันน้ำมนต์นี่เนี่ย
อืม เออ
เทียนตั้งไว้ทั้งเชิงกับเชิงเงินเชิงเทียนเลยนะ
เออ
อ๋อไปเบิ่งเลยเลขเก้าหาหาเก้าเลขเก้าลงมาก่อน
เออ
เลขเก้ามัน ดอกที่สอง ดอกที่สองเป็นเลขเก้า
เออ เล่มเล่มสองเล่มสองนี่ได้เลขเก้าบ่
ห้า
ขึ้นเลขเก้าบ่
เลขเก้าเทียนเหรียญที่สองได้เลขเก้า
เล่มใดได้เลขห้าบ่นี่
ตัวเลขเก้าลงมาก่อน ดอกดอกแรกกันได้เลขห้า
โอ้ เล่มสองได้เก้า เล่มแรกห้าอ่า
เลขเก้า แต่ว่า แต่ว่าเลขเก้าลดลงมาก่อนได้
เออ
เลขเก้าลดลงมาก่อน
เลขเก้าลดลงมาก่อนเว้ยมันก็จะว่าเก้าห้าท่านบ่บาทเนี่ย
เลข เป็นทำนองนั้นตัวเก้าหาหาเก้านั่นแหละรับกำลังเอาสองมันบ่หลายตัวดอก
อืม อืม
วันที่แล้วกับ วันนี้เลขสิบเจ็ดว่าซั่นสิบเจ็ดล่างเด้อว่าซั่นออกเนี่ยออกเจ็ดหนึ่งเฉย
อืม ว้าวมาเม็ดเดียวเนาะ
อ่าได้มิดเดี๋ยวไม่ออกก็ติดทั้ง ทั้งล่างทั้ง
มาเม็ดเดียว เก้าห้าห้าเก้าโอ้ยจากบนจากล่างน้ำบาทนี่บ่ว่าบนล่างแล้วมันเม็ดเดียวปานนี่ เออ
เขาบอกว่าแล้วละทั้งบนทั้งล่างนั่นละเก้าหาหาเก้าน่ะ
เออ
บ่หลายตัวหรอก
เอาเอางวดงวดก้อนนี่ ได้แบบภาวนาวันนี้หรือได้แบบใดก็งวดก้อน
ภาวนาภาวนาไปเราก็ได้ฝันเห็นเลขสิบเจ็ดโมงโค้งอยู่
โอ้ฝันเห็นว่าจี
ว่า ว่าตัวทีมตัวเดียวสิบเจ็ดล่างเด้อสัตว์ดูบ่ให้ผู้นั้นไล่หม้อให้ผู้นั้นดูดวงให้ผู้นั้นดวงผู้นี้สิบเจ็ดล่างเด้อ
เออ ผู้ใดก็บอกสิบเจ็ดล้างบัด
เออบอกบอกไปก็สิบเจ็ดล่างเด้อสิบเจ็ดล่างเด้อ
เออ
ไป
เขาตรงๆเลยเนาะ
ว่ามันก็บอกว่าเจ็ด
ตู้กลับ
เออ
ตัวครับ
เอาคือได้ยินข่าวว่าถึงทั้งหมดทั้งล่างงวดก่อนอันศูนย์หกได้มาจากไหนวะนี่
รุนหกกันไม่ออกฝันดอก
โอ้
ฝัน
นกฝัน
ออกฝัน
เออ
ยี่สิบเจ็ดฝันนกคือกัน
จะไปซื้อสิบเจ็ดลอตเตอรี่น่ะก็บ่มีขายได้นั่งจะเจ็ดหนึ่งเลยซื้อเลยใบหนึ่ง
โอ้ถือใบหนึ่ง
จ้า
โอ้ก็ยังดีอยู่ตัวน่ะเนาะ
ลอตเตอรี่
<laughs> โอ้ดวงดีเว้ย อืม
แรกนี่ว่าจะไปหาลอตเตอรี่ไว้จักไปอยู่
เอาแปลว่างวดนี้อาจารย์อีมาเม็ดเดียวห้าเก้าเก้าห้า จักสิเป็นบนเป็นล่างนะพี่น้องแต่ว่าพี่น้องก็ต้องยืนบนล่างล่ะไปหาซื้อลอตเตอรี่รถนะครับผม อืม
หาไปอยู่
เออ
ไปเบิ้งหน้าฟ้ากันอายุหน้าธนาคารมองเคยได้
โอ้มองกันแม่เล็กอ่ะ
อ่ามองลูกเคยได้ <laughs> นั่นนี่นะอยู่ก่อน
เออ แม่เล็กแม่เล็กเขาก็มาแล้วตัวแม่เล็กมาเจ็ดกับแปดแล้วท่าน บ่ท่านได้ลงคลิปให้โมหูจักแท้นี่เจ็ดกับแปดมาตัวว่าท่าน
เรื่องสดมันได้สองขึ้นสามขึ้นนี่แหละ
อืม เอาอัน
โรงพยาบาล
สวดสหหวยยังให้ เอฟ ซี แฟนช่องได้ฟังแน่บัดห้าพูดจำเอาไปสวด
ตั้งนะโมสามจบก่อนเด้อ
อ่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สหหวยยังเอหิอัคชายะอัคชาหิสหหิโตเอหิมะมะปุญญสัจจัง จักขุวิญญาณังสติโลกวิทูสัทธาเทวมนุสสานังอุอะขหะนิมิตตัง สหหวยยังเอหิอัคชายะอัคชาหิสหหิโตเอหิมะมะปุญญสัจจังจักขุวิญญาณังสติโลกวิทูสัทธาเทวมนุสสานังอุอะขหะนิมิตตัง สหหวยยังเอหิอัคชายะอัคชาหิสหหิโตเอหิมะมะปุญญสัจจังจักขุวิญญาณังสติโลกวิทูสัทธาเทวมนุสสานังอุอะขหะนิมิตตังสวดได้ทีละเก้าจบ
เออ
ขึ้นละขึ้นละเก้าจบ
ห้วยได้
ก่อนนอน
ได้ยินข่าวว่ามันเป็นคาถาหลวงปู่สวงนี่แม่นบ่
แม่นใน YouTube ก็มีจะถูกต้องอยู่ดอกใน YouTube ก็ได้
เออเห็นคนสวดหลายอยู่นี่มีผู้ฮู้บทนี่ คาถาหลวงปู่สวงขอโชคลาภขอนิมิตซั่นว่าได้อีหลีเนาะผู้สวดขึ้นใจ
ได้ได้ได้ ตอนเป็นพระยอดกับฝันว่าเขา มอเตอร์ไซค์ออกจากของน้ำมาหันหนาวตั้งตะวันออกนี่ออกทะเบียนรถ เออไอ้แน่นอน
เออ เออ
ภาวนารถตัวนี้นอนภาวนา นอนภาวนาทุกลมหายใจแห้งดี
เออ
พอพื้นลูกนี่นอนภาวนาจนหลับแล้ว
โอ้
นอนก่อนเก้าจบแล้วก็นอนภาวนา บ่ได้บอกกันนี่นอนกับไม่ออกก็บ่ได้บอกกันนี่นอนไปนอนมาแล้วก็
เออภาวนาเอา
ภาวนาไป
โอ้แปลว่าจิตจิต
สหวยัง ชายะอาคตาหิสหายตัวเอมะมะเนสตังจักขินังสติ
อืม
วิญญาณัง สติโลกวิทูสถาเทวมนุสนังอาคาหานิมิตังตัวเนี่ย
อืม
ก็แปลว่ามันกำลัง วันเห็นเลขเห็นเบอร์เอง
อืมเอาสมชื่อว่า เป็นคาถาขอลาภอีหลีเนาะ จิตมันอยู่ในยานแล้วมันก็จับปั๊บเลยได้ตัวเลขทันทีว่าไดโอ้เงิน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 
แม่
เอาเอาไปสวดกันเด้อพี่น้องสหหวยยังนะ
คันด้านจื้อบ่ได้ก็เบิ่งใน YouTube ใน YouTube ใน Google YouTube มีอยู่หรอก
เออ หรือไผสิจดเอาก็จดเอาครับผมแต่ว่า มื้อหลังปู่เยี่ยมสิจดให้แน่นี่หรอก ปู่เยี่ยมก็มาเลขมาตรงกันอยู่ดิก็มาได้เก้าห้าห้าเก้าตัวเดียวกัน แล้วก็ตัวหนึ่งที่ตัดบ่ลงอ่ะสี่ศูนย์ศูนย์สี่กับศูนย์สามสามศูนย์เนี่ยมีอยู่เนี่ยหกปองนี่แหละตัดบ่ลง
เออ แต่ว่ามันอั้นแล้วยังไงอยู่พี่ที่ที่ที่
ตัวใดล่ะ อัน
ที่
ฮะ
อั้นแล้วยัง อั้นแล้วยังเปล่
หาเก้านี่บ่
ว้าทุนจี
สี่ศูนย์ศูนย์สี่เออนั่นละตัวนี้ละสี่ศูนย์ศูนย์สี่น่ะ คือว่าเลขสิออกหก สี่ศูนย์สักคักๆนี่เราเดี๋ยวนี้เดี๋ยวได้เขียนให้ เอฟ ซี แฟนช่องเพิ่นมาก่อน
คือลูกคือเลยคือฝันว่าเลขได้เลขหนึ่งสี่สอง
หกสี่ศูนย์ สองเก้าห้ามาลงศูนย์สามนี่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 อ่าหกสี่ เก้าศูนย์สี่นี่เอาเก้าสี่ศูนย์ เก้าศูนย์สี่ นี่นี่นี่เลขสามตัวนะ สามตัวที่ ที่ตัดไม่ลงจริงๆวันเท่าไว้ แต่ว่ามันมาตรงกันกับของเขานี่แม่นนั่นตัวนี้ละนี่นี่นี่เก้าห้าห้าเก้านี่ ตรงกันเก้าห้าห้าเก้าจักสิไปบนหรือไปล่าง
ว่ามันเป็นจังเงินที่ปล่อยดอกไม้ไอ้เทียนที่ถึงหัน
เออ
มันใหม่แล้วมาใหม่แล้วมันจะได้เป็นเลขเก้าพองปองตกปอกเริ่มตายเช่น
เออเป็นตะเงินแล้ว
เลข เลขขามองกองเกี่ยวกันคือพญานาคอยู่ห้วยเออจังเงินนี่เดียว
เออ
ไปบ้านจบแล้วก็หยิบมาเบิ่ง มัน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 อยู่ทั้งนั้นครับ
อืม
มันมันอยู่ท้ายลูก
อืม
ไม่ได้กันเตะน้ำตาเทียนนั่นเตะน้ำมันเนาะ
อืม
โทรศัพท์ก็บ่มีใส่ดอกกันอย่างนี้
อ่าคอยซื้อเอาไหมว่าไปยังเดี๋ยว
โอ้
เอฟ ซี ผู้ใดถือเลขเก้าห้าห้าเก้า ซื้อให้อาจารย์อีในเด้องวดนี้ <laughs> โทรศัพท์บ่มีใส่แล้วพังเราเครื่องหนึ่งนะฮะ
ไปแล้ว
อ้าวกะ ปู่เยี่ยมพารวย
เอา
กับอาจารย์อีนะก็แบ่งปันตัวเลขให้ชมนะ
ตอนนี้นะกูเนาะ
ก็มีประมาณเท่านี้แหละครับสามตัวใครชอบตัวไหนก็ จับไปจัดหาลอตเตอรี่เอาเองนะ อ่าใครชอบเก้าห้าห้าเก้าเม็ดเดียวของอาจารย์อีก็จัดบนล่างว่ากันไปแล้วครับผม เอามียังส่งท้าย เอฟ ซี แฟนช่องบ่
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปู่เยี่ยมเด้อครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับ
อืม
ขอให้มันมาแค่หัวเนี่ย
เออเอาให้มันมานกันสู้ผู้สู้คนสู้หน้าสู้ตา เลขจากคาถาสหหวยยัง <laughs> อาจารย์อีนำโชคเออ
ว่ามันหนึ่งปล่อยหนึ่งเจ็ดล่างเด้อสนอก
เออโอ้ยบ่ได้ลงคลิปไว้งวดก่อนนี่แต่ว่าโทรมาคุยกันอยู่ เออ ได้เม็ดเดียวแท้ๆเว้ย แต่ว่าก็มีคนถือหลายอยู่ดอกอืมบอกข้าเจ้าปากเป้าก็บอกไปเจ็ดหนึ่ง
อะไร บอกเราว่าอยู่ว่า ว่าจะได้เจ็ดหนึ่งเจ็ด
เอาตอนนั้นละ เอฟ ซี ก็ได้ครับ
อ้าวพอดีแล้วเบิดเวลาพอดีขอบคุณหลายๆอาจารย์ดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาสวัสดีครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วลาแล้วเด้อบาท <laughs> อยู่คนละหม่องครับ โทรมาหากัน อ่ะ ตัวเลขอาจารย์อีนะเก้าห้าห้าเก้าเม็ดเดียวนะครับขี้ตาเทียน น้ำตาเทียนกลายเป็นตัวเลขนะครับผม อ่านอกจากนี้ เลขสามตัว นะหกสี่ศูนย์หกศูนย์สี่เก้าสี่ศูนย์เก้าศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์สามสองเก้าห้าอ่า ถ้าเลข ที่ตัดไม่ลงนะศูนย์สามศูนย์สี่ สี่ศูนย์เก้าห้าห้าเก้านี่ละมูนี่ละตัดมาลง เอฟ ซี แฟนช่องกันนำไปพิจารณาเบิ่งดูนะครับผม อ่ะหมดเวลาเท่านี้นะครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ่าแคปหน้าจอไว้นะจากเลขที่มีชื่อว่าชุดแบ่งปัน ชุดแบ่งปันจากอาจารย์อีนะ อ่า ค่อยเห็นเบิดสุโต อ่าได้เวลาอำลาพาจากแล้วครับมืดมืดค่ำค่ำไปแล้วไปแล้ว อำลาพาจากทุกท่านเงินเต็มกระเป๋าทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ